สวัสดีครับ Heroes Hub นะครับ วันนี้มีตัวนี้มาให้ดูกันนะครับ Doomday Killer ก็ตัวนี้ก็คืองานของ Present Toy นะครับ รหัสก็คือ Doomday Killer นะครับ มาจากภาพยนตร์ของ Christian Bale ในปี 2002 นะครับ ที่ชื่อว่า Equilibrium นะครับ ก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็น Batman Begins นะครับ ในปี 2005 นะครับ เป็นเรื่องราวของบาทหลวงที่ต้องคอยรักษาสมดุลของ emotion ของผู้คนในเมืองไม่ให้มีความรู้สึกนึกคิดใดๆนะครับ เราต้องกินยาสะกดเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้รู้สึกใดๆทั้งนั้นทั้งปวงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เกิดกิเลสหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลองไปติดตามหาเรื่อง Equilibrium ดูได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยชื่ออะไร เดี๋ยว ถ้ายังไงจะขึ้นชื่อภาษาไทยไว้ให้ดูนะครับข้างล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล่องของ Doomday Killer หรือว่า Equilibrium ตัวนี้นะครับ ก็นะครับ นี่ก็ figure ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เราจะมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ขอตั้งก่อน ผมยังไม่ได้เอาฐานตั้งมาจะยืน อาจจะยืนแบบดูแล้วงนเงียนิดนึงนะครับ กล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนภาพของ Christian Bale ในมุมต่างๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Equilibrium นะครับ แล้วก็ข้างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ Present Toy นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือน Shoe Box นะครับ ก็จะเปิดทางนี้เวลาถ่ายอย่างเงี้ย Shoe Box เนี่ยค่อนข้างที่เปิดยากนิดนึงเพราะมันสูญญากาศนะครับ ขอกระเถิบคริสเตียนเบลไปนิดนึงแล้วกันนะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแผ่นโฟมกั้นมาให้หนึ่งชั้น พอเปิดออกมาปุ๊บ ข้างในก็จะเป็นเหมือนที่นอนของตัวคริสเตียนเบลนะครับ ก็จะอยู่ในเบ้านี้นะครับ ก็จะอยู่ในเบ้านี้นะครับ ก็จะผมเอาออกมาแล้วแหละ แล้วก็มีปืน2กระบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชั้น นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชั้น ผมขอจัดขาให้ดีนิดนึง นะครับ ชั้นแรกเนี่ยก็จะสังเกตว่ามีถุงมือสีขาวมาให้นะครับ อีก 2 คู่นะครับ แล้วก็มีดาบคาตานะ ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นดาบ คาตานะหรือเปล่า แต่ว่าเป็นซามูไรนะครับ เป็นดาบซามูไร นะครับ ก็อีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีหนังสือเป็นพลาสติกเลยนะครับ หนังสือเป็นพลาสติกอย่างนี้ หนังสือที่คริสเตียนเบลอ่านในภาพยนตร์นะครับ จะเป็นพลาสติกจะไม่เหมือนของ Spider-Man No Way Home ไม่ใช่ โทษทีครับ Spider-Man Far From Home นะครับ จะเป็น โทษทีครับ จะไม่เหมือน Spider-Man Homecoming นะครับ ที่จะเป็นหนังสือที่เปิดได้นะครับ จะเป็นพลาสติกอย่างนี้ โอเคครับ หลังจากที่เรามาดูชั้นนี้แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมี มือมาให้ นะครับ มือถุงมือสีขาวมาให้2คู่ ถุงมือสีดำ อีก1คู่นะครับ รวมที่ ตัวของหุ่นนะครับ รวมที่ตัวของหุ่นนี่ก็เป็น อย่างละ2คู่นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู อีกชั้นหนึ่งนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็เปิดออกมานะครับ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น ชุดสีขาวกับฐานมาให้ ฐานของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเรียบๆง่ายๆนะครับ เป็นเหมือน กระดาษ นะครับ แปะลงมาตรงนี้ไม่ใช่เป็นสกรีน จริงๆผมชอบที่เป็นสกรีนมากกว่านะ ครับ ก็ มี ฐานค้ำนะครับ แล้วก็เอาฐานค้ำมาติดซะ นะครับ เอาฐานค้ำมาติดซะ ก็คือฐานธรรมดานี่แหละครับ แต่เพียงแค่แปะตัวสติกเกอร์ของ สัญลักษณ์ของ Equilibrium เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเอาตัว Christian Bale มายืนตรงนี้ นะครับ จะได้มี ฐานยืนนะครับ ก็จะเป็น นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดสีขาวนะครับ ซึ่งเอามาใช้เปลี่ยนกับหุ่นตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชุดเสื้อผ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นปลั๊กนะครับ ซึ่งจะสามารถแกะได้นะครับ แกะออกมาได้ แกะออกมานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ปลั๊กปลั๊กปลั๊กทั้งหมด ผมจะลองแกะดูคร่าวๆนะเป็นปลั๊กปลั๊กนะครับ ก็จะแกะออกมา ก็จะเป็นเสื้อตัวในสีขาวนี้เป็นตรงนี้จะเป็นเหมือนตัวตีนตะขาบนะครับ เป็นเหมือนตีนตุ๊กแกแกะออกมาแล้วก็ถอดออกมาได้ เพื่อจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีขาวตัวนู้นนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมคิดว่าผมไม่อยากจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแหละ ผมก็จะซื้อตัว body เปล่ามานะครับ ตัว body เปล่ามาเพื่อที่จะใส่ชุดสีขาวตัวนั้นนะครับ แทนแล้วกันจะได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้เสียเวลานะครับ การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีมันก็ทำความยุ่งยากเหมือนกัน ผมก็เลยซื้อเนี่ยตัว body เปล่ามาประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ มาเพื่อที่จะเปลี่ยนเลย ได้เหมือนมี figure 2 ตัวเล่นแล้วกันนะครับ โดยที่สามารถเอาหัวตัวนี้มาเปลี่ยนกับหัวตัวนี้ได้นะครับคราวนี้เรามาดูชุดสีขาวนะครับ ก็จะอยู่ในพลาสติกนี่นะครับ ชุดสีขาวเนี่ยจะอยู่ในซิปล็อกอันนี้นะครับ มีรองเท้านะครับ เท้าสีขาวมาให้กางเกง เดี๋ยวเราจะมาใส่กับหุ่นตัวนี้กัน หุ่นที่ผมซื้อมาต่างหากนะครับ ก็แกะออกมาจากซองแล้วนะครับ แกะออกมาจากตัวซิปล็อกแล้วก็จะเป็นเหมือนพลาสติก ตรงนี้เขาจะซีลไว้แล้วก็ดึงออกนะครับ ก็เหมือนกันอยู่ในพลาสติก เราก็จะมาใส่เสื้อให้กับเขา ผลักแขนของหุ่นไปข้างหลังนะครับ ก็ใส่เหมือนเสื้อลาดประตินเหมือนเสื้อลาดประแตนของไทยเลยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งกลัดกระดุมทีละเม็ดนะครับ ตอนนี้ก็ใส่กางเกงก่อน กางเกงก็จะเป็นเหมือนตัวตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็แควกอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมากลัดกระดุมกัน ขอเวลากลัดกระดุมนิดนึงนะครับ ครับในที่สุดก็สำเร็จจนได้นะครับ จะบอกว่ามือที่เขาให้มาเนี่ย มีทั้งหมดประมาณนี้ นะครับ มือลักษณะอย่างนี้กัน นะครับ ก็มือคู่สีดำ คู่ถุงมือสีดำก็เป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็จะมีไม่มีมือแบมาให้นะ เป็นมือแบบ กำดาบคาตานะ แล้วก็ ถือดาบคาตานะ แล้วก็เป็นมือเหนี่ยวไกเวลาถือปืนสอง ข้างนะครับ อย่างนี้ ของถุงมือสีขาวนะครับ ถุงมือสีดำก็จะเป็น อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน ก็คือโมเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่า เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง นะครับ สิ่งที่ ยากที่สุดผมใช้เวลานานที่สุดก็คือ ติดกระดุมพวกนี้ครับ โอ้โห เขาไม่น่าทำออกมาให้แบบว่ามันใส่ยากลำบากขนาดนี้มันยากลำบากมาก นะครับ ต้องมานั่งติดกระดุมทีละเม็ดทีละเม็ด ยากมากนะครับ เราว่าเรากลัดกระดุมตัวเราเองแล้ว ยากขนาดไหนเรากลัดกระดุม ตัวสเกล1:6ตัวนี้ยากมากนะครับ แล้วก็ ไอตัวหุ่น body ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยได้ฟิตกับตัว รองเท้าสักเท่าไหร่ผมต้องไปเอาไดร์เป่าเพื่อที่จะให้มัน เข้ารู กับรองเท้าผมไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ มือกันนะครับ มือข้างนี้ นะครับ ก็ ผมเลือกใส่มือที่ถือดาบแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ใส่ลงไป หวังว่าคงจะไม่ต้อง มีอะไรที่มันยากลำบากขึ้นมาอีก ยากลำบากซะแล้วนะครับ อาจจะต้องใช้ไดร์เป่าก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ของก็คงมีมาให้เท่านี้นะครับ สำหรับ ตัว ชุดนะครับ ชุดที่เป็นชุดขาวของตัว The Doomday Killer ตรงนี้แล้วก็ชุดที่เป็นชุดดำนะครับ ก็ของก็คงจะมีมาให้เท่านี้จริงๆ ก็ มีมือ มาให้นะครับ อย่างละสองข้างขาวกับดำ โทษทีครับ อย่างละสองคู่ขาวกับดำนะครับ ก็ ส่วนหัวเนี่ย ของคริสเตียนเบลเนี่ยเราสามารถที่จะมาดูที่หัวกันนะครับ หัวของคริสเตียนเบล ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ นะครับ ก็จัดว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ถ้าไปเทียบแต่ถ้าอย่าไปเทียบงาน Hot Toys นะครับ งาน Hot Toys จะดูดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ก็ ดูออกว่าเป็นใครก็โอเคนะครับทำออกมาค่อนข้างใช้ได้ทีเดียว นะครับ เป็น จากหนังของคริสเตียนเบลนะครับ Equilibrium นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะมาเปลี่ยนใส่ กับตัวนี้ ก็จะเป็น ในเวอร์ชั่นที่ตอนที่คริสเตียนเบลกลับตัวกลับใจนะครับ ในตอนสุดท้ายนะครับ กลายไปเป็น เหมือนทำลายล้างองค์กร นะครับ ก็จะใส่ชุดขาว ก็จะมี figure มีมาให้ 2 ชุดนะครับ ถ้าเราหา figure ตัว body เปล่ามาใส่ เราก็จะได้เล่น 2 ตัวนะครับ ส่วนเรื่องของการตัดเย็บเนี่ยก็ โอเคครับ ถือว่าโอเค ถือว่าถ้ามันไม่มีของลิขสิทธิ์ เจ้าไหนที่ทำ หนังเรื่องนี้แล้วเราชอบนะครับ เราก็ สามารถมีไว้ในครอบครองได้นะครับ ก็อันนี้ผมยังไม่ได้แพ็คกลับคืนนะครับ ก็ แพ็คกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว ชุดดำเนี่ยจะค่อนข้างใส่ง่ายกว่าชุดขาว ชุดขาวนี่โอ้โห นะครับ ใส่ยากมาก นะครับ ก็จะแพ็คคืนไป จริงๆเนี่ยชุดขาวน่าจะทำเป็นตัวแป๊กๆอย่างนี้มากกว่านะครับ มาให้นั่งกลัดกระดุมนี่ ผมยอมเลยนะครับ ผมยอม นะครับ ประมาณนี้ ก็นะครับ อย่างที่บอก ถ้าสมมติว่าเราชอบ character นี้ก็ มีเก็บไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเจ้าที่เป็นลิขสิทธิ์ทำแล้วก็นิดนึงนะครับคาตานะตัวนี้พอดึงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็น die cast นะครับ จะเป็น die cast ค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียว ก็โอเคแล้วครับ มันไม่ได้เป็นพลาสติก มันดูแข็งแรงนะครับ ก็ ส่วนเรื่องงาน เนียบไหมก็จัดว่า คุณภาพพอใช้ไม่ถึงกับเนียบมากนะครับ ไม่ถึงกับเนียบมาก จุดขยับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของ figure ทั่วไปนะครับ ขยับได้ประมาณนี้นะครับ และยิ่งเป็นชุดผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า มัน เนี่ยนะครับ เป็นชุดผ้าอย่างเงี้ยผมบอกไว้เลยว่า มันเล่นสนุกแน่ไม่ต้องกลัว หนังลอกหรือว่าไม่ต้องกลัว ตรงไหนจะแบบเสียหายยกเว้นชุดขาวชุดขาวเนี่ยอาจจะมีเหลืองได้นะครับ นะก็เมื่อกี้ผมจับผมกว่าจะกัดกระดุมเสร็จผมก็รู้สึกว่ามันมีรอยเปื้อนๆตรงนี้ละ นะครับ หัวก็หมุนได้นะครับ ตัวลำตัวก็ได้ประมาณนี้นะครับ แขนก็อย่างของ figure ทั่วไปนะครับ เป็น Butterfly Joint ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผมค่อนข้างผิดหวังเลยก็คือปืนนะครับ ปืนเนี่ยในหนังเนี่ย Equilibrium เนี่ยมันไม่ใช่ปืนอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นปลายแหลมออกมานะครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ซึ่งผมผิดหวังมากในตัวต้นแบบเนี่ยมันจะเป็นปืนแบบเหมือนในหนัง แล้วมันออกมาเป็นปืนแบบปืนธรรมดาอย่างนี้ ซึ่งผมค่อนข้างผิดหวังจริงๆนะครับ เพราะปืนของเรื่องนี้เป็นเสน่ห์ของตัว figure ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็พูดถึงตัว Quality หรือว่าคุณภาพหรือว่าสิ่งที่ต้องมีนะครับ ผมให้อยู่ที่ 6 เต็ม 10 นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเกรดก็ประมาณ B ลบนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการเล่นสนุก ผมให้ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 นะครับ ประมาณ B นะครับเล่นสนุกแน่ขยับได้มัน แล้วก็ถ้าเราเอาอีก body หนึ่งมาใส่เนี่ยเราจะได้ถึง 2 ตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย